สวัสดีครับ คุณแม่ตุ๊กตามากับเมนูขนมไทยนะครับ เป็นขนมมันสำปะหลังนะครับ ในแบบที่เราเอามานึ่งนะฮะ อันนี้จะเป็นมัน มันสำปะหลังที่เราขูดเรียบร้อยแล้วนะครับ สองถ้วยนะครับ แล้วเราก็ใช้มะพร้าวทึนทึกครับ มะพร้าวทึนทึกนี่นะฮะครึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยครึ่งนะครับ แป้งมันครับหนึ่งส่วนสี่ถ้วย กะทิครับครึ่งถ้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันครับ วิธีทำก็ไม่ยากเลยครับ เรานำ ส่วนผสมทุกอย่างนะครับ ใส่ลงไปใน หม้อที่จะผสมกับมันขูดของเรานะครับ อันนี้น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยครึ่งนะ ใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยแป้งมันครับหนึ่งส่วนสี่ถ้วย อ่ะมะพร้าวทึนทึกครับ ใส่ลงไปเลยครึ่งถ้วยครับ แล้วก็กะทิครับครึ่งถ้วย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะฮะ นี่นะครับ เราคนจน สังเกตดูครับว่าน้ำตาลทรายต้องละลายนะครับ นี่นะครับ พอเราคนน้ำตาลทรายละลายเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ จะนำใส่ถ้วยนะครับ แต่นี้คุณแม่จะทำแบบใส่สีครับ ก็จะนำมาแบ่ง แบ่งถ้วยอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าใครเอาสีแบบ original สีสีเหลืองๆแบบนี้เลยก็ นำใส่ถ้วยที่เราจะนำไปนึ่งได้เลยนะครับ นี่แม่จะเพิ่มสีสันหน่อยครับ นี่เป็นมันสำปะหลังนึ่ง สีชมพูนะครับ หวานแหววฮะ นี่นะครับ อีกอันก็เพิ่มสีเหลืองลงไปหน่อยครับ หรือใช้สีแบบเหลืองจืดๆอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ เราปรุงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเราใส่ในแม่พิมพ์นะฮะ ใส่ลงไปในถ้วยของเราเลยครับ ที่จะนำไปนึ่งนะฮะ เออ เป็นถ้วยนะฮะ ไม่ใช่แม่พิมพ์ ใส่ลงไปเลยครับ เนี่ยนะครับเรานำขนมใส่ถ้วยทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปนึ่งกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับ นะครับ เราตักใส่ถ้วยแบบนี้เสร็จนะฮะเราเอามะมะพร้าวทึนทึกนะครับบางส่วนโรยหน้าเขาไว้อย่างนี้ครับ ระหว่างนี้เราไปตั้งซึ้งไว้รอได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันแล้วครับ นะครับ เราตั้งซึ้งเลยครับ ใช้เวลา สิบห้า นาทีครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าทานมากฮะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นครับ เราเราค่อยแกะเขาออกจากจากถ้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ นี่นะครับ พอเย็นเราก็แกะออกจากถ้วยได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ มีสองสีครับวันนี้ ลองทำดูนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ